ต่อไปจะเป็น ขั้นตอนวิธีการใช้งานพวก ขาตั้ง มือถือนะครับขายึดมือถือหรือ stand นะครับ อันนี้คือรูปแบบที่1นะครับเป็น stand ที่เราออกแบบขึ้นมา เป็น ของทดสอบ .com เราออกแบบขึ้นมาเองนะครับเพื่อที่จะ ให้มีการใช้งานที่สะดวกแล้วเราไม่ต้องมาเล็ง โทรศัพท์ด้วยมือนะครับเพราะว่าการเล็งโทรศัพท์ด้วยมือเนี่ยบางทีมันไม่นิ่งนะครับ มันทำให้เกิด error ในการ แปลผลนะครับ แล้วก็เสียเวลาในการเล็งกระดาษทุกแผ่น นะครับเพราะฉะนั้นแท่นยึดตัวนี้ นะครับมันจะถูก fix แกนนะครับแล้วก็ระยะห่างที่คงตัวตลอดเวลา เราก็ใส่กระดาษนะครับ ใส่ได้ทีละ 20-30 แผ่นเลยครับเต็มเนี้ย เต็มช่องนะครับวางทีเดียวเวลาถ่ายก็ถ่ายเสร็จแล้วก็หยิบออก นะครับถ่ายเสร็จก็หยิบออก นะครับมันก็สะดวก นะครับอันนี้คือ แท่นยึดที่เราออกแบบเองนะครับ ราคาเราจำหน่ายอยู่ที่350 บาทนะครับตัวแท่นยึด นะครับระยะห่างมันพอดี นะครับเราสามารถที่จะกดแล้วก็ถ่ายได้เลย นะครับ การปรับ นะครับปรับองศา เราสามารถปรับมุมเอียงมุมเงยนะครับให้ได้ฉากนะครับ เราจะปรับอยู่ที่ ตัว ทีนี้ปัญหาของการใช้งาน นะครับมันจะเกิดเงาเห็นไหมครับ ถ้าแสงมาจากด้านหลังเนี่ยมันจะถูกเงาตรงนี้หรือเวลาเราถ่ายด้วยมือก็จะมีเงา ถ้าแบบนี้จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราก็หัน ถ้าเป็นแท่นเนี้ยเราสามารถหันทิศทางได้ เพื่อที่จะรับแสงให้สม่ำเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่มีเงาเงามันจะตกกระทบไปอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้คือข้อดีของ การใช้สแตนนะครับสามารถที่จะ ทำให้ไม่เกิดเงาบนกระดาษนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเงาเนี่ยมันจะ ไม่สม่ำเสมอกันนะครับมันจะมีปัญหาในการแปลผล ทีนี้ตัว stand เนี่ยนะครับมันสามารถปรับองศานะครับเราสามารถปรับ องศาได้นะครับจะให้เอียงมากเอียงน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานมันก็จะสะดวกเราก็แค่จิ้มจิ้มจิ้มนะครับไม่ต้องถือนะฮะ มือมันก็จะไม่สั่นไปสั่นมาถ้าเราใช้มือจับเนี่ยมันจะสั่นไปสั่นมา แต่ถ้าแบบเนี้ย เราสามารถที่จะจิ้ม จิ้มได้เลย เหมือนเราจิ้มคีย์บอร์ดนะครับ มันถูก fix แล้ว นะครับ แล้วก็มีหน้าที่แค่จับกระดาษออกนะครับ นั้นก็จะมีขานะครับ ตัวขาตรงนี้ครับ สามารถที่จะปรับมุมเอียงมุมเงยได้ ถ้าเรานั่งอยู่ที่โต๊ะนะครับ เพื่อไม่ให้มันเมื่อยมากเกินไป นะครับ แล้วก็ ปรับมุมเอียงอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้ครับ นะครับ ก็นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานก็จะพอดี นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการใช้ stand นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ทดสอบ .net ครับ อันนี้เป็นอีกแบบครับ คือถ้าท่านมีขาตั้งกล้องนะครับ สมมติมีขาตั้งกล้องไว้ใช้งานอยู่แล้ว ท่านก็สามารถจะ เอาขาตั้งกล้องมาประยุกต์ได้นะครับ ก็วางกระดาษ นะครับ วางกระดาษให้ตรงนะครับ แล้วก็ เล็งกล้องให้ตรงนะครับ แต่ว่าข้อเสียของวิธีอย่างนี้นะครับ มันจะเกิดเงาเห็นไหมครับ เงาของโทรศัพท์ มันจะตกไปอยู่ที่ตัวกระดาษ ถ้าอย่างเงี้ยจะมีปัญหานะครับ ในการแปลผล นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องไม่มีเงา นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใช้ stand เนี่ย ท่านควรจะใช้แสงกลางวันนะครับ หรือไม่ก็แสงจากด้านข้าง นะครับ ถ้าเป็นแสงหลอดไฟจากด้านบนเนี่ย มันจะมีปัญหา ตัว เงาของมือถือที่เราจะถ่ายเนี่ย มันจะตกกระทบ ไปอยู่บนกระดาษ มันจะไม่สม่ำเสมอ พอไม่สม่ำเสมอเนี่ย การแปลผลก็จะผิดพลาด นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่สอง ถ้าเป็นแสงกลางวันเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ มันแสงกลางวันมัน จะสม่ำเสมอ คือไม่มีต้นกำเนิดแสงจุดเดียวนะครับ ครับมาดูวิธีที่3นะครับ คือไม่มีที่จับโทรศัพท์นะครับ ใช้มือนะครับ ใช้มือเราเล็ง นะครับ ก็ วิธีเล็งนะครับ ให้เลื่อนกรอบ ด้านซ้ายนะครับ ให้อยู่ในเนื้อกระดาษพอดีไม่ถึงตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ด้านขวาก็อยู่ในกรอบกระดาษด้านขวานะครับ อย่าเป็นอย่างนี้นะครับ ให้อยู่ในกรอบกระดาษ นะครับ แล้วก็ดูว่ามันขนาน นะครับ แล้วก็กดถ่าย ครับตกลง ครับก็ เราก็ตรวจเช็คดู <laughs> เราก็ตรวจเช็คดูนะครับ ครับอย่างนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ การแปลผลไม่ผิดพลาดนะครับ ให้ท่านดู สี่เหลี่ยมสีเขียวครอบรอยฝนนะครับ ถ้าตรงกันทุกจุดนะครับ เรากวาดสายตาดูด้วยตานี่ก็รู้แล้วครับ ถ้าอย่างนี้การแปลผล 100% นะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาด